Well, this girl taught me a dance, 'cause I don't care.
สวัสดีครับ กัดนะครับ ก็คลิปนี้สำหรับเซิร์ฟสเก็ตสาวก sixtysix นะครับ นี่ sixtysix อันนี้เป็นลายก้างปลา s-por นะครับ ก็ตัวนี้จะมี tail หลังแล้วก็มี concave นะครับ ก็คือท้ายกระดกหน้ากระดกนะครับ สำหรับ ปัญหาของ sixtysix ที่ผมเจอมานะ ก็คือเวลาเรา เวลาเรา pumping หนักๆเนี่ย จะมีเสียงที่ ที่ตรงทรัคหลังจะมีเสียงคล้ายๆกับ เสียงเหล็กสีกัน จะดังเป็นเสียงแหลมๆนะครับสำหรับทรัคหลังก็วิธีการแก้ไข สำหรับอาการนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเฉพาะตัวที่เป็นตัว standard ที่เป็นก้างปลาหรือว่ารุ่นอื่นจะเป็นหรือเปล่านะจะมีเสียงอย่างนี้หรือเปล่าแต่สำหรับตัวที่เป็นตัว standard กับตัวที่เป็น s-por นะครับ ก็คือมันจะมีอาการนี้ทีนี้วิธีการแก้ไขก็คือ เราก็ทำการเปลี่ยน แหวนรอง ตัว bushing นะเป็นขนาดเล็กลงนะครับ ขนาดก็จะประมาณ ยี่สิบสาม มิลนะฮะ ก็หาซื้อได้ ทั่วไปครับตามในเน็ตตามใน Shopee หรือว่า Lazada ก็มีนะ ทีนี้ วิธีการเปลี่ยนเราก็ใช้ Sketch Tool นะครับ ขันออก พอขันออกมาแล้ว เราก็เอาตัว แหวนตัวเก่านะครับแหวนตัวเก่าจะมีขนาด อยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลนะ มันจะมีขนาดใหญ่มันจะทำให้ จะทำให้ไปขูดบริเวณทรัค ทำให้ทรัคเป็นรอย น่าจะเห็นรอยอยู่ทำให้ทรัคเป็นรอยแล้วก็จะมีเสียงเหมือนเหล็กขูดกันนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน เอาแหวนตัวใหม่ที่มีขนาดเล็กลงใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะพอดีเลย อ๋อเดี๋ยวผมจะวัด ขนาดของ bushing ให้ดู ขนาดของ bushing นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ มิลนะ ก็จะมีปัญหาในการที่เราใช้ ตัวแหวนที่มีขนาด ยี่สิบสาม มิล ในการ รับมันนะครับ ก็จะใส่ได้ปกติ แล้วก็ ขันน็อตกลับเข้าไป ส่วนความแน่น ของน็อตที่เราจะขันเข้าไปนะครับ ก็ ขันเสร็จแล้วก็ลองเทสโดยการเล่นดูนะครับ ก็ตามฟีลของแต่ละคนเลย ก็แค่นี้ครับ มันก็จะ มีแกปช่วงห่างอยู่ นิดนึง จะทำให้ไม่ขูด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การแก้ไข ที่มีเสียง บนทรัคหลังของตัวบอร์ด sixty six นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันมีแกปห่างอยู่ค่อนข้างเยอะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในการแก้ปัญหา ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ทราบกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Oh, that girl taught me a lousy dance. I can't say that it helped me.